พระก็ถือกล้องเพื่อมาหาผู้บริหารของช่อง3
ครับผม ว้าว
เรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องใหญ่นี่อย่างนี้โอ้ถึงผู้บริหารเลย
เรื่องใหญ่โอ้โห ทางบอกกับรปภ.ว่ามาเป็น100-200 คนน่ะเดี๋ยวจะรวมคนมา จริงจังอาจจะมีการร้องเรียนคุณหนุ่มด้วย
นี่มาทั้งวัดเลยนะครับ โอ้ย
โอ้โหเรื่องใหญ่
ขนลุกเลยนะพี่กันอย่างเงี้ย
เรื่องใหญ่อันนี้เรื่องใหญ่คนที่มีหัวใจรักพี่หนุ่มเจอกันที่มาลีนนท์ช่อง3
วันที่ 31 ตุลาคมที่จะถึงนี้ พระปีนเสาไฟจะมาแน่จะเอาคนมาด้วยที่ช่อง 3 และคุณหนุ่มกรรชัยอาจจะโดนร้องเรียนจากพระปีนเสาไฟรายนี้หรือเปล่า จนทำให้งานนี้ทางคุณกันจอมพลังที่เรียกได้ว่าเป็นทั้งพี่น้องเป็นทั้งเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณหนุ่มกรรชัย งานนี้อยู่เฉยไม่ได้ เรียกรวมพลเหล่า FC ที่มีหัวใจรักคุณหนุ่มกรรชัยและรักคุณกันจอมพลัง ใครที่ว่างอยากจะมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปกันได้เลย ก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านก่อนนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันเหมือนเดิมกับผมแอดมินช่องวัน Dara แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันฝากทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ แล้วกดติดตามช่องวัน Dara เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เอาละครับ ถ้าทำให้แอดมินแล้วเราไปรับชมกันเลยดีกว่า สืบเนื่องมาจากในกรณีในรายการของโหนกระแสนะครับ เมื่อประมาณ 2 สัปดาห์ก่อนที่ทางรายการโหนกระแสได้เชิญอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมมาออกรายการนะครับ และทางอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมอาจจะมีการไปพูดพาดถึงพระสงฆ์จนทำให้พระสงฆ์รูปดังกล่าวที่มีอดีตเคยปีนเสาไฟนะครับ เกิดความไม่พอใจอาจารย์เบียร์และช่อง 3 รวมไปถึงรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยนะครับ จนทำให้พระสงฆ์รูปนี้มาร้องเรียนเรื่องที่อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมมาออกรายการทำให้เกิดความเสื่อมเสียแก่พระสงฆ์อยู่ฝ่ายเดียวนะครับ เป็นการทำลายพระศาสนาโดยขู่ว่าจะรวบรวมคนมาชุมนุมร้องเรียนที่ช่อง 3 หากไม่ยอมรับผิดชอบ หรือขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น เราไปรับชมคลิปที่พระปีนเสาไฟบุกมาช่อง 3 ในวันอาทิตย์กันนะครับ
ขอติดต่อผู้บริหาร นะครับ มาติดต่อผู้บริหารที่ช่อง3นะครับ เพื่อที่จะมาขอใช้พื้นที่ในการยื่นหนังสือถึงผู้บริหารนะครับ นะฮะก็ มาติดต่อดีๆฮะเจ้าหน้าที่ จะมาขอตรวจสอบหนังสือ มันไม่ใช่หน้าที่เพราะมันมีอำนาจนะครับ
มีครับผมเป็นชาวพุทธและผมเป็นคนไทย นะครับผมก็ขอดูได้แม้แต่คนที่จะเข้ามาในพื้นที่ผมจะขอดูบัตรประชาชนก็ได้ นะครับ เขามีกฎหมายคุ้มครองอยู่อย่าลืมนะครับไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือฆราวาสถ้าเข้ามาในพื้นที่ ต้องแสดงบัตรหรือแสดงใบสุทธิ นะครับหรือที่นี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล ไม่ใช่สถานที่ข้าราชการด้วย
อาตมาเข้ามาดีๆมาขอติดต่อมาขออนุญาต
ผมก็แนะนำอยู่ผมก็แนะนำอยู่ผมก็แนะนำอยู่
นะไม่ได้บุกรุกมาขอติดต่อ นะผมก็พูดดีๆให้เกียรติให้เคารพ
ผมให้เกียรติทุกคนแต่เข้ามานี่อยู่ๆจะเข้ามาแบบนี้ไม่ได้
นะ ไม่เป็นยังไงก็ทุกคนก็เข้ามาขอติดต่อ
แล้ววันนี้วันอะไร
ไม่มาติดต่อเอาก็มาติดต่อคุณมีหน้าที่คุณก็ต้องบริการใช่ป่ะ
และวันนี้วันอะไรครับวันนี้วันอาทิตย์อย่าลืมนะครับวันอาทิตย์สถานที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันหยุด
ก็คุณมีอำนาจก็มาติดต่อก็ขอเจรจา
เพราะงั้นแหละผมไม่ให้เข้ามานะครับผมไม่ให้เข้ามาไม่ให้ใช้พื้นที่ นะครับ ข้างในเนี่ย
มาผู้บริหารไงมาคุยกับผู้บริหาร
ผู้บริหารไม่มาผู้บริหารมอบอำนาจให้ผมวันเสาร์อาทิตย์ผมดูแล
ไม่ให้ก็จบนะคุณไม่ให้คุณไม่มีอำนาจคุณก็จบ
นะครับ แล้วผมก็ขอตรวจสอบว่าเป็นอะไรอ่ะเอาเชิญนะครับไปสิครับ
อาตมาก็ไป
ผมไม่กลัวด้วยนะครับเชิญ นะครับบอกเลยผมเนี่ยบวชมาไม่รู้กี่พรรษาผมก็เคยบวช
กี่พรรษา กี่พรรษา
10 พรรษาผมก็เคยบวช
10 พรรษาอ้าวตอบมาที่ว่าธรรมะคืออะไร
ธรรมะนี่อยู่ในใจทุกคนมันมีนะครับ
ถามว่ามันคืออะไรไม่ใช่ถามว่าธรรมะอยู่ที่ไหน
ถ้า ผมไม่เถียงนะเชิญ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 
นี่คือถามว่าธรรมะอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ใจนะครับเป็นพระละเลิกได้ลดได้กิเลสทุกอย่างต้องจัด
ธรรมะคืออะไร10 พรรษาน่ะรู้ไหมว่าธรรมะคืออะไร
นะครับ ไปถามอาจารย์เบียร์เดี๋ยวจะรู้ เชิญเลยครับ ถ้าตัดกิเลสไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าไงแล้วปะ ทุกอย่างนะครับอยู่พระแหละธรรมะอยู่ที่ใจพระ ต้องรู้นะครับไม่ต้องมาถามผม
ไม่ได้ถามว่าอยู่ที่ไหนถามว่าคืออะไร
เชิญครับเชิญ เชิญเชิญเชิญ
ตอบไม่ได้
เชิญ ผมไม่อยากตอบไปเฉยเรื่องราวมากมายปะ
ไป
เชิญ เชิญครับเชิญ
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าช่อง3นะครับ นะฮะมา ติดต่อเจ้าหน้าที่ของช่อง3นะครับ เพื่อจะทำการนัดหมายนะครับเชิญพระสงฆ์และพี่น้องมวลชนประชาชนนะครับที่ห่วงใยพุทธศาสนานะครับ ที่มีภัยคุกคามนะครับจากการออกสื่อนะครับผ่านทางช่อง3ทีวีนะครับ วันนี้ก็เลยมาติดต่อและเจรจานะครับ ได้รับการต้อนรับอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ คือขนาดหัวหน้ารปภ.นะฮะก็ยังไม่มีศีลไม่มีสัตย์นะครับ เราบอกว่าขอพบกับหัวหน้าก็บอกชี้ไป คนโน้นคนนี้นะครับนี่คือขนาดรปภ.นะยังไร้ศีลไร้ธรรมนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ ให้พบหัวหน้าตัวจริงมาก็กลางเลยครับบอกผมบวชมา10 พรรษาแต่ถามว่าธรรมะคืออะไรตอบไม่ได้ฮะ ธรรมะคืออะไรตอบไม่ได้ฮะ แล้วก็มีอำนาจบริหาร มีอำนาจสูงสุดใครจะมา เขาไม่อนุญาตก็ไม่มีสิทธิ์ ใหญ่กว่าเจ้าของอีกนะครับนี่คือปัญหาของ คนไทยนะครับนี่ปัญหาของชาวพุทธนี่คือปัญหาของ สื่อสารมวลชนไทยนะครับในการ ปกครองคนนะครับ มีแต่ความเสื่อมนะครับ ไม่ต้องพูดถึงคุณธรรมจิตใจที่งดงามดีงามนะครับ อันนี้ให้เห็นนะให้เห็นบรรยากาศว่า มาที่ช่อง3แล้วนะครับ มาดูสถานที่จริงนะครับ วันที่31ตุลาคมเวลา 10 โมงฮะเราจะมา ยื่นหนังสือถึงผู้บริหารที่นี่กันนะครับ ถามว่าทำไมนะครับถึงให้มีการนำเสนอ ข่าว สื่อสารเพื่อโจมตีทำลายพุทธศาสนาอยู่ด้านเดียวอยู่ฝ่ายเดียวฮะ นี่ครับ บิดเบือนหลักธรรมคำสอนนะครับโดยใช้ ปากเน่าเหม็น ของคนตื่นธรรมนะครับ บอกว่าพระสงฆ์ทั่วสังฆมณฑลนะเดือดร้อนนะ เพราะว่า สื่อฟรีทีวีเสรีนะฮะ ที่เป็นสื่อชั้นนำของประเทศนะครับ นะเป็นกระบอกเสียงให้นะครับ บิดเบือนนะครับหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับโจมตีทำลายพระสงฆ์ครับ เอาไว้วันที่31นะฮะเวลา 10 โมง นะฮะ2567นะครับพบกันที่ช่อง3นะฮะถนนพระราม 4ณที่นี้แห่งนี้ครับ นะ
แล้วล่าสุดนี้ทางคุณกันจอมพลังได้ยืนยันแล้วว่าเมื่อวานวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาทางพระปีนเสาไฟได้โทรเข้ามาหาทีมงานของโหนกระแสว่าวันที่ 31 ตุลาคมนี้จะมาแน่นอนพระจะมาแน่แล้วจะเอาคนมาด้วยเตรียมตัวเอาไว้เราไปฟังคลิปที่คุณกันจอมพลังเรียกรวมพลคนที่มีหัวใจรักหนุ่มกรรชัยและ FC กันจอมพลังไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับ
ว่าใครเข้าใครออก
เป็นเรื่องหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว
ใช่ไหม มันเป็นหน้าที่ของเขา
ใช่ครับ
วันนั้นเนี่ยนะเขาก็เลยขอดูบัตรพระวันนั้นเนี่ยผมขอย้อนเขาขอดูบัตรพระปุ๊บพระย้อนกลับมาเลยว่า
ครับ
คุณมีธรรมะไหม
<laughs> มันเกี่ยวอะไรมันเกี่ยวอะไรกับธรรมะเนี่ย
คุณเคยบวชหรือเปล่า
โอ้โห
คุณเคยบวชหรือเปล่า คุณมีธรรมะไหม
เอาแล้วเอาแล้ว
รปภ.ก็โถรปภ.ธรรมดาที่ไหนอะรปภ.
ครับ
ของมาลีนนท์ระดับเป็นหัวหน้ารปภ.
ครับ
เขาบอกว่าผมมาบวชมา10 ปี ผมบวชมา10 ปี
ผมกับพระครูแล้วฮะ
10 ปีผมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเวลผมก็สูง
ภาษาสงภาษา
เวลผมก็สูงเขาก็ถามต่อคุณรู้ไหมธรรมะคืออะไร
ครับ อ้าว
นี่คือรปภ.นี่กูแค่ขอดูบัตรพระนะ โอเคเขาบอกว่าธรรมะเนี่ยมันอยู่ธรรมะมันอยู่ในใจธรรมะเป็นอะไรภาษาของเขาเราก็เรียกไม่ถูกนะแต่รปภ.เขาตอบค่อนข้างดี
เออ ใช่ครับ ธรรมะคือธรรม
นะครับ พระก็ถือกล้อง เหมือนไม่พอใจนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยรปภเขาก็ไม่ให้เข้าพระก็มองค้อนมองอะไรก็เดินออกไปก็อาจจะแบบผิดหวังที่ไม่ได้เจอแต่จริงๆอ่ะคือมาผิดวัน
<laughs>
มาผิดวันจริงๆคือมาวันที่วันอาทิตย์โหนมันก็ต้องหยุดเป็นเรื่องปกตินะครับ
สงสัยจำพรรษาอยู่ครับ
โอเคแต่เขาไม่ลดละความพยายามครับเขาออกไปหน้าโหนกระแส
อ่ะ
เขาถ่ายคลิปหน้าตึกมาลีนนท์ช่อง3เขาถ่ายคลิปแล้วบอกว่า วันที่31มวลประชาพี่น้อง มารวมตัวกันที่ช่อง 3 เพื่อมาอะไรนะมาหาผู้บริหารเหรอ
อ่าครับ อ่าครับผม
ของช่อง
ว้าว
3เรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องใหญ่พี่อย่างนี้โอ้โหถึงผู้บริหารเลย
เรื่องใหญ่โอ้โห ทางบอกกับรปภว่ามาเป็น100-200คนน่ะเดี๋ยวจะรวมคนมา
จริงจังเวอร์
โอ้โห
จริงจังอาจจะมีการร้องเรียนคุณหนุ่มด้วย
นี่มาทั้งวัดเลยนะครับเนี่ย โอ้
นี่
ย
โอ้โหเรื่องใหญ่
ขนลุกเลยนะพี่กันอย่างเงี้ย
เรื่องใหญ่อันนี้เรื่องใหญ่นะครับก็อ้าวผมเนี่ยก็เลยในฐานะที่ว่าผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนของพี่หนุ่มแล้วก็เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเยอะแล้วแล้วก็เคียงข้างกันมาเยอะ
ครับ ครับ
นะครับก็เลยบอกว่าวันที่31เนี่ยสำหรับพี่น้อง FC นะผมหรือว่าคนที่มีหัวใจรักพี่หนุ่ม
ครับ
นะ
ครับ
อยากจะมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน
ครับ
วันที่31 10 โมงเจอกันที่มาลีนนท์ช่อง 3 อันนี้คือบอก
อืม อันนี้เป็น
ทุกคนใครว่างขอเรียนเชิญแต่เมื่อตอนเย็นเนี่ยบอกไปรอบนึงแล้ว
ครับ
คนเราก็มานี่เยอะมาก
โอ้โห
เพราะ FC กันจอมพลังเนี่ยมันของจริงไง
มันแน่นอนอยู่แล้วครับ ของจริงอยู่แล้วครับ
FC เรามันของจริง
ของแท้ครับ
ของแท้เพราะเราบอกปุ๊บเนี่ยมาปั๊บพอเรียกนี่คือมาทุกคนเนี่ยไม่ใช่แค่อยู่ในโลกโซเชียลนะ
ครับ
มาโลกความเป็นจริง อยู่ในโลกความเป็นจริงด้วย
นี่ครับพี่การบอกตอนนี้นี่คือเป็นปูเสื่อนอนรอเลยครับ
โอ้นานไปหลายวัน
<laughs>
ยี่นี่วันนี้24เองกว่าจะถึง 31ใครอยากมาด้วยกันบ้างดีกว่า
อ้าว โอ้
ผมถามทุกคนวันที่31ใครอยากมามั่ง
ย ครับ
ผมมองอย่างนี้นะเราก็ไม่รู้ว่า31มามันจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีเราไม่รู้ว่าเขามารวมตัวกันเพื่อที่จะมาเล่นพี่หนุ่มหรือเปล่าแต่
อ่า ครับ อ่าครับผม
วันนี้ ผมก็ต้อง
เรามี
ทุกข์ก็อยู่
อืม
สุขผมก็จะอยู่กับพี่หนุ่มเพราะว่าเราเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันนะครับนะวันที่31
ครับ
10 โมง
ครับ
ทางพระเนี่ยเขาบอกจะรวมคนมาประมาณ100-200 คนมาที่มาลีนนท์
งั้นของเราต้องไปก่อน
เราก็10 โมงเหมือนกัน
โอ้
ใครที่มีหัวใจ นะ อยาก ไปร่วมทุกข์ร่วมสุข
ครับ
เจอกัน10 โมงที่มาลีนนท์
เจอกันครับทุกคน
มีใคร อยากไปไหมมีใครเอางี้มีใครจะไปกับผมดีกว่า
อ่ามีใครจะร่วมสู้ไปด้วยกัน
มีใครจะไปกับผมดีกว่า มีใครจะไปกับผมบ้าง
อ่า
นี่มีคนบอกแล้วไป
ใครอยู่ข้างพี่กันบ้างดีกว่า
นี่ไปคือเขาไล่เราไม่ใช่
ไม่ใช่
ไปด้วยกันใช้คำว่าไปด้วยไปด้วย
เอา
ไปด้วยค่ะไปค่ะไปค่ะโอ้ยผู้หญิงเฮ้ยผู้หญิงช่องผมนี่ใจถึงนะ
ใครว่างเชิญได้เลยครับ อืม
ไปค่ะไปค่ะทั้งนั้นเลยนะ
นี่ยังไม่เจอไปครับเลยนะ
ไปตึกมารีนนท์
ไปครับหนอน้อยมากเซลล์ผู้หญิงนี่
ไป นี่ผู้หญิงนี่ใจถึงนะ
สู้สู้
ไปด้วยกันครับไปครับไปครับไปครับโอ้คนไปเยอะนะตอนนี้คนดูจะ10,000
อ่า
คนนะ
โอ้โหสุดครับ
ผมบอกเลย
ไม่หลับไม่นอน
โผล่ไปสัก1,000นะ
โอ้โห
โอ้ยวุ่นแล้วนะผมบอกเลย
ผมว่าท่านน่าจะตีรถกลับอะครับมาถึงปุ๊บยังไม่ลงก็ตีรถกลับเลย
เหรอ เอาแต่วันนี้
อ้าวจะอยู่ทำไมครับพี่กัน
เดี๋ยวผมจะไปรวมที่ช่อง3วันที่31นะครับตอน10 โมงก็เห็นมีพระเนี่ยเขาลงผมจะพูดอะไรเล่าให้ทุกคนฟังวันนี้
ครับ
อยู่ในโหนกระแส
ครับ
มีพระ ปีนเสา
อืม
โทรเข้ามาหาทีมงานของโหนกระแส
ครับ
ว่า31เนี่ยมาแน่นะ
อืม
พระมาแน่แล้วจะเอาคนมาด้วยเตรียมตัวไว้
อืม
แล้วคำถามคือปีนเสาทำไม
เพื่ออะไรครับ
เหมือนเขาอยากเจอคนตื่นธรรมด้วยนะ
เพื่อโอ้ยอย่าข้ามเวล
<laughs>
โอ้โห
อย่างน้อยอ่ะมาก็ได้มาดูด้วยกันน่ะ
อืม
ก็ได้มาดูด้วยกัน
ทุกคนอยากเห็นก็ต้องมานะครับ
อยากใครอยากผมก็มาโปรเทคมาดูแล
อืมครับ
พี่น้องเนี่ยเวลาสุขทุกข์เนี่ยมันร่วมกัน
ครับ
นะ
ครับ
อะไรบางคนบอกจะเอาอะไรจะเอากระโถนมาด้วย
อืมคนละใบเลยนะ
จะเตรียมของกันมาแล้ว นะ
เดี๋ยว
อะไรนะอยากดูบิ๊กแมตช์ อ่ะผมถามทุกคนเมื่อกี้มีคนถามว่าให้ใส่เสื้อสีอะไรผมย้อนกลับมาผมมีเสื้อสีขาวกับชุดทำงานสีดำสองอันเนี้ยทุกคนอยากให้ผมใส่สีอะไรล่ะ อยากผมใส่อะไรสีขาวหรือสีดำ
ทุกคนช่วยกันพิมพ์มาครับ
ฮะ
ช่วยโหวตให้หน่อยครับ
มีอะไรนะสีขาวใส่สีขาวเมื่อกี้มีคนคอมเมนต์มาด้วยนะ
ครับ
ใส่สีขาวเพราะกระต่ายกินแครอท
<laughs> แรงนะ
อ๋อโอ
แรง้
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา FC เรานี่ไม่ธรรมดานะ คมกริบนะ
นี่ครับ
แต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดาจริง
มีคนพิมพ์มาด้วยนะ
ขาวมีคนบอกสีขาว
ใส่สบงแล้วส่งพลัง
ใส่ เมื่อกี้ผมยังเห็นคลิปเขาเด้งมาอยู่เลยว่า อะไรนะ
อะไรเพื่อน
อยู่วัดไหน
อืม
ผมบอกอยู่วัดอะไรนะเล่ร่อนวราราม
โอ้โหชื่อวัดก็ มงคลมาก
เขาตอบมาอย่างนั้นนะเราก็ไม่รู้วัดไหนอาจจะมีจริงก็ได้
แม่
ใช่ไหมล่ะ
ชื่อวัดก็ไม่น่าไป
ใช่ไหม นะก็เดี๋ยววันที่31นะครับใครว่างก็ขอที่จะเรียนเชิญนะครับทุกคนนะมาร่วมกัน นะครับ31นะก็ใครว่างเรียนเชิญมาร่วมกันและใครดูอยู่อาจจะไม่ได้มาท่านกดติดตามไว้
ครับ อืม
นะกดติดตามไว้มีคนคอมเมนต์บอกว่าเดี๋ยวจะรอใส่บาตรพระถ้าพระมาจริงนะมาเยอะจะรอใส่บาตร บอกจะใส่ทุเรียนบอกโหใส่ทุเรียนเลยเหรอ บอกอ๋อใส่เปลือกทุเรียนอย่างนี้ <laughs> ขู่แม่งใส่หัวได้แต่ละคน นะครับนี่ <laughs> ไอ้ผมรอดูอยู่ประเคนวันที่31นะครับทุกคนกดติดตามไว้นะใครไม่ได้มาไม่เป็นไรแต่วันที่31เนี่ยท่านก็จะได้เห็นแล้วว่าอะไรมันคืออะไร
เรียกได้ว่าเหล่า FC ของคุณกันนั้นใจถึงเอามากๆ แอดมินได้ข่าวมาว่าจะไปร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณกันจอมพลังและคุณหนุ่มกรรชัยเยอะมากงานนี้ แล้วคนดูของช่องวัน Dara มีใครจะไปร่วมกับคุณกันจอมพลังไหมครับ ถ้าไปฝากถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากแอดมินด้วยนะครับ ส่วนตัวแอดมินอยากจะไปมากๆ แต่แอดมินนั้นคงไปไม่ได้สิครับ เพราะติดงานอยู่ เอาละครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ สามารถพูดคุยกันและแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาถึงตอนนี้ ฝากทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ แล้วกดติดตามช่องวัน Dara เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ